หากเพื่อนๆติดตามฮีโร่ญี่ปุ่นหรือโทคุคัตสึเราจะเห็นเหล่าฮีโร่ญี่ปุ่นออกมาแทบทุกปี ไม่ว่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์หรือซุปเปอร์เซนไตเราจะได้เห็นจากทีวีซีรีส์รวมไปถึงภาคหนังโรงอยู่เรื่อยๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าโทคุคัตสึที่โด่งดังเหล่านี้ นั้นมีต้นกำเนิดมาจากปลายปากกาของปรมาจารย์จากญี่ปุ่น หากจะพูดถึงแค่มาสค์ไรเดอร์บอกเลยว่าเขาคือชายผู้เป็นบิดาของเหล่ามาสค์ไรเดอร์บิดาผู้ให้กำเนิดมาสค์ไรเดอร์ชายผู้นั้นก็คืออิชิโนะโมริโชทาโร่ผู้นี้นี่เอง
変身ブームの火付け役。
อิชิโนะโมริ โชทาโร่หรือชื่อจริงๆก็คือโอโนเดระโชทาโร่เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปี 1938 ที่เมืองโทเมะ จังหวัดมิยากิ ประเทศญี่ปุ่น เป็นพี่ชายคนโตจากพี่น้องทั้งหมด 5 คน ย้อนไปเมื่อวัยเด็กอาจารย์อิชิโนะโมริได้เข้าศึกษาในระดับม.ปลายที่ซานุมะโรงเรียนในตัวจังหวัดมิยากิ ตอนที่กำลังศึกษาอยู่ อาจารย์เป็นผู้ชอบและรักในการวาดการ์ตูนเป็นอย่างมาก โดยมีไอดอลระดับปรมาจารย์แห่งวงการการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเทสึกะโอซามุเป็นต้นแบบเลยก็ว่าได้ ในขณะนั้นอาจารย์ได้ใช้นามปากกาว่าจาไกโมะถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลได้ว่ามันฝรั่ง ในปี 1954 เทสึกะโอซามุได้จัดให้มีการประกวดวาดการ์ตูนขึ้น และอาจารย์อิชิโนโมริก็ได้ส่งผลงานเข้าประกวดในเรื่องนิเคียวเทนชิหรือนางฟ้าชั้นสองจนได้รับรางวัลนักเขียนหน้าใหม่ทำให้อาจารย์เข้าไปเป็นหนึ่งในนักวาดการ์ตูนหน้าใหม่ที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในยุคนั้นที่เป็นยุคเดียวกันก็จะมีนักวาดการ์ตูนระดับปรมาจารย์หลายท่านที่อยู่ในยุคเดียวกันกับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นฟูจิโกะกับเรื่องราวที่โด่งดังเด็กทั่วโลกรู้จักกับเรื่องของแมวสีฟ้าโดราเอมอนหรือโกนากาอิกับเรื่องราวของเดวิลแมนสำหรับในช่วงเวลานั้นผลงานของอาจารย์ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนักจนในปี 1958 น้องสาวก็ดันมาเสียชีวิตกระทันหันอีกทำให้อาจารย์หยุดเขียนงานไปพักใหญ่เลยทีเดียวและต้นกำเนิดของแนวคิดสไตล์อิชิโนะโมริก็ได้กำเนิดขึ้นเรื่องราวที่พูดถึงความกล้าหาญที่จะเอาชนะความสิ้นหวังแม้ว่าชีวิตจะต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายสักเพียงใดก็ตามซึ่งในภายหลังจะพบบ่อยในงานแนวโทคุคัตสึของอาจารย์เองไม่ว่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์คิไคเดอร์หรือซุปเปอร์เซนไตก็ตาม ถ้าจะถามว่าแล้วต้นกำเนิดของมาสค์ไรเดอร์ล่ะมันเกิดขึ้นตรงไหนกัน ในปี 1959 อาจารย์ได้เข้าไปเป็นผู้ช่วยฝ่ายศิลป์ของซาดาโอะ ซึคิโอกะในโตเอะแอนิเมชันจนในปี 1964 อาจารย์ก็ได้มีผลงานเป็นของตัวเองกับผลงานแจ้งเกิดอย่างไซบอร์ก 009 หลังจากนั้นผลงานของอาจารย์ก็ออกมามากมายไม่ขาดสาย ผลงานส่วนใหญ่จะไปทางไซไฟฮีโร่จนในปี 1968 อาจารย์ออกมาตั้งสตูดิโอของตัวเองในชื่ออิชิโนะโมริโปรดักชั่นและทำให้เกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในปี 1970 อาจารย์ได้ให้กำเนิดผลงานชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Skullman ผลงานชิ้นนี้ก็ดันไปเตะตาโปรดิวเซอร์ของโตเอะในตอนนั้นอย่างโทรุฮิรายามะเข้าพอดี ช่วงเวลานั้นโทรุฮิรายามะกำลังจะหาผลงานใหม่ๆที่จะออกสู่ตลาดและวางแผนว่าจะทำเป็นแนวโทคุคัตสึออกฉายทางทีวีอยู่พอดีทำให้ทั้งสองเจอกันโดยบังเอิญโดยสไตล์ที่เข้าขากันรวมไปถึงแนวคิดในเรื่องของการสร้างฮีโร่จากความสูญเสียที่คล้ายกัน อาจารย์ก็ได้ตัดสินใจรับงานนี้โดยแทบจะทันที ซึ่งในขั้นแรกนั้นผลงานก็ถูกนำไปเสนอกับทางบอร์ด แต่ก็ถูกตีกลับมาด้วยเหตุผลที่ว่าความคิดที่จะเอาสกอร์แมนมาเป็น live action ภาพลักษณ์ของฮีโร่อย่างสกอร์แมนดูน่ากลัวเกินกว่าจะเข้าไปเป็นฮีโร่ของเด็กๆได้ ดีไซน์การออกแบบของสกอร์แมนจึงถูกดัดแปลงให้กลายเป็นคาเมนไรเดอร์อย่างที่พวกเราได้เห็นกันในช่วงแรกของซีรีส์ยุคโชวะจนถึงปลายยุค และหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้เข้าสู่โลกของโทคุคัตสึอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นผลงานของอาจารย์ก็สร้างชื่อให้กับโตเอะอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Mask Rider Series Super Sentai Series Kick Rider Ninja Arashi Innas Man Robocon ซึ่งตัวอาจารย์เองก็มีส่วนร่วมใน production ของโทคุคัตสึซีรีส์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลงประกอบกำกับภาพยนตร์ออกแบบตัวละคร เขียนบทรวมไปถึงร่วมแสดงเองก็มีผลงานโทคุคัตสึที่อาจารย์ได้ร่วมแสดงก็จะมีคาเมนไรเดอร์ตอนที่ 84
เจ้าเห็นร่างของข้าแล้วใช่ไหม ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
คาเมนไรเดอร์1 2 RX Big Gathering 8 Rider vs Ginga O คาเมนไรเดอร์แบ็คเฮอรี่2โอนิกาชิมะและภาพยนตร์พิเศษอย่างชินคาเมนไรเดอร์ในปี 1985 อาจารย์ก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองจากโอโนเนระมาเป็นอิชิโนะโมริอย่างเป็นทางการ อาจารย์ให้ผลว่าต้องการจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิตของตัวเอง และเป็นการครบรอบ 30 ปีนับตั้งแต่การเดบิวต์ตัวเองครั้งแรกอีกด้วย และในวันที่ 28 มกราคมในปี 1998 อาจารย์ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันในวัย 60 ปี ผลงานชิ้นสุดท้ายของอาจารย์ที่อาจารย์ได้ฝากไว้ก็คืองานโทคุคัตสึซีรีส์อย่าง White Lucker ซึ่งถูกมาสร้างเป็น live action ในปีถัดมาและอีก 2 ปีให้หลังกับผลงานโทคุคัตสึซีรีส์อย่าง Masked Rider คูกะผลงานของอาจารย์อิชิโนะโมริส่วนมากจะเป็นผลงานเกี่ยวกับฮีโร่แนววิทยาศาสตร์ล้ำยุค โดยมีการสะท้อนให้เห็นถึงการเอาชนะความเจ็บปวดของจิตใจตัวเอง จิตวิญญาณหลักที่อาจารย์ได้ใส่ไว้ในผลงานของตัวเอง มักจะพูดถึงคุณธรรมในเรื่องของการเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นลงไปในซีรีส์ทุกๆ เรื่อง ถึงแม้ว่าตัวละครจะมีอดีตที่ขมขื่นโหดร้ายเพียงใดก็ตาม แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะความกลัวใช้ความดีเพื่อเอาชนะความชั่ว ผลงานของอาจารย์เป็นแนวคิดแนวทางให้กับนักเขียนรุ่นหลังๆ อีกมากมาย อาจารย์เองเคยถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กว่าเป็นนักวาดการ์ตูนที่วาดผลงานด้วยตัวเองมากที่สุดในโลกถึง 128,000 หน้าถึงตัวจากไป แต่ชื่อและผลงานของอาจารย์จะอยู่ในใจของเราเสมอ ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นการคิดจะทำ live action ในวันนั้น วันนี้อาจจะไม่มีมาสค์ไรเดอร์ที่เรารักก็เป็นได้ คลิปนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์มากมาย แต่ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบ เพราะเราอยากแชร์ต้นกำเนิดบิดาของเหล่ามาสค์ไรเดอร์ทั้งหลายสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ